นะถ้าอัดคลิปบอลเพราะว่า
โอเค สวัสดีครับผม
ไม่กดดัน ไม่กดดัน
มาแล้วพี่ อัดแล้วอัดแล้ว วันนี้เรามีผู้ชมอยู่ด้วย เห็นไหมเนี่ย
ถ่ายทอดสด
โอเค เราจะเปิดในรัฐดีหรือว่าจะในอีเดนดี
รักดิ
เปิดในรัฐนะ โอเค
กดบัตรด้วย
วัน กดละ วันนี้เราจะมาเปิดบัตรนะครับผม หาไอตัวนี้กัน ตัวใหม่ ชื่อว่าอะไรวะ คนคลั่งโลกร้าง โอเค ไป ลุยกัน มีกี่ใบนะ เดี๋ยวนะ มีทั้งหมด 1,433 ใบนะครับ หวังว่าจะใช้ไม่เยอะนะ โอเค ไม่ต้องเปลี่ยนภาษานะ อย่างนี้เลยนะ อ่ะ ลุย เดี๋ยวนะ ต้องจดไหมเนี่ย เดี๋ยวค่อยนั้นแล้วกัน โอเค ลุยเลย 10 ใบแรก ได้ส้มปกติ ไม่มีส้มเลยเว้ย เอ้ย 20 ใบผ่านไปได้ 300 กว่าแต้ม ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ 30 ใบ 40 ใบ มาได้แล้ว มาได้แล้ว เฮ้ย 700 กว่าแล้ว ปุ๊บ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  ไม่มาวะ 100 ใบแน่เลยภูแรกเนี่ยดูท่า 90 ใบแล้ว เฮ้ย 90 ใบก็ไม่ได้วะ 100 ใบ 100 นั่นมาแล้ว1ตัว เฮ้ย ได้คนข้างแล้ว1 ใช้ 100 ใบ โอเค ไปต่อ คนข้างตัวหนึ่งแล้วนะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ 140 ใบแล้ว มาแค่ตัวเดียว เฮ้ย อะไรวะ ทำไมเลทมันออกกากงี้เนี่ย ลุยลุยลุย ปึ๊บปึ๊บ ไม่ได้วะ 190 ใบแล้ว โอ้โห 200 ใบ 200 ใบได้มาอีกตัวหนึ่ง โอ้ปืนแกงเซ็งเลย นี่ 200 ใบแล้วเนี่ย 200 ใบได้2ตัวอย่างนั้นเนี่ย เลทฮาอะไรเนี่ย เลทบ้าบอคอแตกมากทุกคน เดี๋ยวมันต้องได้เบิ้ลแบบ 2-3 ตัว 2-3 ตัวขึ้นมาแน่เลย ขอให้ได้เบิ้ลนะ ปึ๊ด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  เฮ้ยจะ300ใบแล้วเนี่ย ตัวที่3ยังไม่มาเลย มาแล้วหนึ่ง อสูรโอ้โหอย่างละตัวเลย290ใบได้อย่างละตัว ไปต่อ เฮ้ยเลทมันจะกาขนาดนี้เลยเหรอ เดฟแม่ง มันปรับปะเนี่ยรู้สึกว่าเลทมันโหดๆยังไงไม่รู้ปกติมันต้องประมาณ 60-70 ใบอะ
ไม่ใช่หรอก8:30ไป9:30เป็นอย่างนี้แหละ
เฮ้ยได้มาอีกตัวแล้ว นี่อสูรอีกหนึ่งเป็นอสูร2แล้วอสูรเราขาด1จะฟูแล้ว เฮ้ยได้มาอีกตัวแล้ว คนข้างเฮ้ยอันนี้ได้เยอะแล้วพี่ <laughs> ได้รัวๆเลย โอเคเท่ากับเราได้ตอนนี้อสูร2ตัว คนข้าง2ตัวปืนแก่ง1ตัว5ตัว5ตัวในเลท ประมาณกี่ใบเนี่ยประมาณ400ใบเฮ้ยเลทดี5ตัวในเลท400ใบ ได้อยู่ได้อยู่ อัดอยู่ใช่ไหมเนี่ย10 โมงละ ปุ๊บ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 ผ่านไปแล้ว430ใบนะครับ อ้าวได้มาอีกตัวนึงแล้วปืนเก่งอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย เป็นอย่างละ2ตัวนะตอนนี้แปลว่าอย่างได้อย่างละ2ตัวหมดเลย โอเคอย่างละ2ตัวหมดเลยตอนนี้ ขาด คนคลั่งอีก1ตัวเอ้ยนะปืนเก่งอีกแล้วขาดคนคลั่ง2ตัวแล้วก็อสูร1ตัว ตอนนี้ คนข้าง2ตัวอสูร1ตัวตอนนี้ที่ขาดนะครับ แม่งได้ปืนแก่งมา3ตัวแล้วอ่ะบ้าบอจริงๆเลย ปืนแก่งทำไมมันได้เยอะสุดเลยวะ ใช้ไปละ530ใบ ไปต่อ ฮึบ อ่ะภูนี้ได้แล้วใช่ไหม มาคนข้าง yes คนข้าง3อสูร3เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง ชัวร์ไหม ตอนนี้คนข้าง โอเคคนข้างขาด1โอเคครับอสูรขาด1ขาดคนข้าง1อสูร1นะ ยังเหลือใบเยอะเลยว่ะ ไปต่อ ขาดคนข้างหนึ่งอสูรหนึ่ง
เอาอะไรวะ
ขาดคนข้างหนึ่งอสูรหนึ่งพี่
หมดไปกี่ใบแล้ว
ตอนนี้หมดไป600ใบขาดคนข้างหนึ่งอสูรหนึ่ง ขาดแค่อย่างละหนึ่งเท่านั้น มาได้แล้วมาทีหนึ่ง2ตัวรวดเลยเอาคนข้าง1ตัวแล้วก็อสูร1ตัวใน10ใบได้ไหม จบไปเผื่อจะได้เก็บไว้เปิดสัปดาห์หน้าด้วย800ใบเนี่ย700ใบแล้ว เต็มได้แล้ว
อะไรวะ
เต็มได้แล้วนั่นไง คนข้างไอ้เหี้ยปืนแก่งตัวที่4ตัวที่5แล้วเนี่ย ปืนแก่งได้โคตรเยอะเลยถ้าไม่ได้ปืนแก่งนะฟูไปแล้วเนี่ย ตึ๊ดตึ๊ดกี่ใบแล้วเนี่ย700ใบตอนนี้ ใบที่700ปึ๊บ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 700ใบละ บอลว่ามันต้องเต็มประมาณแบบ
พี่ว่า พี่ว่าเปิด 1,000ไปเลย
800 แน่เลยว่ะ 1,000เลยเหรอ มันขาดทุนนะเว้ย
ใช่เอา
นี่ไงมาแล้ว
มาแล้ว
อสูรเต็มแล้วตอนนี้อสูรเต็มแล้วขาดคนข้าง
อสูร อสูรได้สามตัวเหรอ
ใช่3ตัวแล้ว ปืนแก่งอ่ะ5ตัวแล้ว ตอนนี้ขาดแค่คนข้างตัวเดียวเท่านั้นขาดตัวเดียว มาเหอะนะ มาได้แล้วจะครบ800ใบแล้วเนี่ย ปึ๊ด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  ปึ๊ดปึ๊บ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 ตอนนี้800ใบแล้ว800ใบแล้วเอ้ยมาแล้วหนึ่ง อสูรว่ะโอ้ยอะไรเนี่ย อสูรเต็มแล้วแม่งยังมาอีก เฮ้ยคนข้างมาแล้ว เต็มแล้วฟูแล้ว เหลือ600ใบ ฟูแล้วพี่
โอ้
เหลือ600โอเค ฟูแล้วฟูแล้วเดี๋ยวผมค่อย มาคิด rate อีกทีหนึ่งนะว่า rate เราได้กี่ตัว
เดี๋ยวค่อยคิด
โอเคตอนนี้ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ ไอ้กล่องนี้เราได้นี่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  ขาดอีก1 ล้านคะแนนขาดอีก100ใบว่ะพี่
ใช่เดี๋ยวเราต้องเปิดร้อยเดียวเองเหรอ
100ใบขาด100ใบ
ทำไมร้อยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันทำไม100 อันเนี้ยแล้วก็เปิดไอ้ฟรีอีกหนึ่งงาน ขาดกี่ใบเนี่ย ขาด95ใบเหรอ ใช่ไหมวะ ใช่แหละ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะสรุปอีกทีนึงนะว่าได้ตัวอะไรบ้างนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ